สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ 12 ธันวาคมนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงมา 8.90 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,251.35 นะคะ ราคาปรับตัวลดลงจากแรงขายทำกำไรหลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ 1,267 ขึ้นไปได้นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆนะคะ ปัจจัยอื่นๆก็มีค่าเงิน US ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากมีการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นกว่า 4 เท่านะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีเรื่องของรัฐบาลกลาง3รัฐเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงด้านงบประมาณ ซึ่งช่วยยุติภาวะไร้เสถียรภาพในงบประมาณที่ดำเนินมา 3 ปีนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้รัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะใช้นโยบายการคลังในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนคาดว่าเฟดจะลดมาตรการ QE ลงในเร็วๆนี้นะคะ ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปเตรียมที่จะหารือฉุกเฉินกับผู้นำยูเครนนะคะ เพื่อคลี่คลายวิกฤตการณ์การชุมนุมต่อต้านรัฐบาลในกรุงเคียฟนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครน ตัวเลขที่ประกาศเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มียอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ ที่ลดลงมา 10.6 ล้านบาร์เรลนะคะ ดุลบัญชีงบประมาณของสหรัฐนะคะ ก็ ขาดดุลอยู่ที่ 135,000 ล้านเหรียญนะคะ อันนี้ก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะคะ ส่วน อันนี้เป็นภาพกราฟราคาทองคำในราย 240 นาทีหรือว่า 4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาขึ้นไปแล้วไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณเส้น moving average 200 ในราย 4 ชั่วโมงได้นะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมานะคะ ก็มองว่า แนวรับแรกก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ รับไปแล้ว 1,250 นะคะ ก็มีการดีดขึ้น ถ้าดีดขึ้นแล้วมีการย่อตัวลงมาอีกเนี่ย แนวรับถัดไปก็ที่บริเวณ 1,244 แล้วก็ 1,240 นะคะ แนวรับวันนี้นะคะ ก็ให้ บริเวณ 1,244 แล้วก็ 1,240 นะคะ แนวต้าน 1,267 แล้วก็ 1,275 นะคะ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดลดลงไป 129.60 จุดนะคะ นี่ก็เป็นผลจากแรงขายทำกำไรหลังจากที่ดาวโจนส์เนี่ยปรับบวกขึ้นมาก่อนหน้านี้ เยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็การที่รัฐบาลเนี่ยสามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องงบประมาณได้ ก็ทำให้คาดว่าเฟดอาจจะลดมาตรการ QE ในเร็วๆนี้ ส่วนราคาน้ำมันดิบในสเมกปรับลดลง 1 เหรียญนะคะ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ค่าเงินบาทนะคะ ปิดไปที่ 32.05 เช้านี้อยู่ที่บริเวณ 32.12 นะคะ เงิน US ดอลลาร์ยังอ่อนค่านะคะ เงินยูโรแข็งค่าขึ้น ส่วน SPDR ก็มีการขายทองออกมาอีก 2.11 ตันนะคะ เหลือถือทองคำ 833.60 ตัน ดูภาพเทคนิคของ Silver นะคะ Silver ก็ ขึ้นมานะคะ แต่ไม่สามารถผ่านแนวต้านบริเวณ moving average 200 ได้นะคะ แล้ว RSI ก็เข้าสู่เขต overbought แล้วนะคะ ก็จะมีการย่อตัวลงมาในระยะสั้น แนวรับมีที่ 20 แล้วก็ 19.8 นะคะ แนวต้านมีที่ 20.4 แล้วก็ 20.7 นะคะ นี่ให้ trading long ส่วน เงินบาทนะคะ เงินบาทก็อ่อนค่าลงหลังจากที่ ลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ 32 นะคะ การเคลื่อนไหวในช่วงนี้ยังเป็นลักษณะ sideway แนวรับมีที่ 32 แล้วก็ 31.8 นะคะ แนวต้าน 32.2 แล้วก็ 32.3 ส่วนเบรนท์นะคะ ก็เคลื่อนไหว sideway ในกรอบใหญ่นะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวในกรอบนี้ต่อไปนะคะ แนวรับมีที่ 108.6 แล้วก็ 107.7 นะคะ แนวต้าน 110.3 แล้วก็ 111 ก็ให้ trading ในกรอบนะคะ ส่วน ตัว Single Stock Future นะคะ KTB Z13 ก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะคะ ยังไม่มีสัญญาณการ breakout เกิดขึ้น แนวรับมีที่ 18.5 แล้วก็ 18.3 นะคะ แนวต้านมีที่ 18.8 แล้วก็ 19 นี่ก็ให้ Trading Short นะคะ เมื่อขึ้นมาบริเวณแนวต้าน True Z13 นะคะ มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมได้ แนวรับมีที่ 8.90 บาท แล้วก็ 8.70 บาท นะคะ แนวต้านมีที่ 9.20 บาท แล้วก็ 9.40 บาท อันนี้ก็ให้ trading ในกรอบ ส่วน ITD Z13 นะคะ ก็ ปรับตัวลดลงแรงหลังจากหลุดแนวรับบริเวณ 5 บาทนะคะทำให้แนวโน้มในระยะสั้นและระยะยาวเป็นขาลง แนวรับมีที่ 4.60 บาท แล้วก็ 4.40 บาท นะคะ แนวต้านมีที่ 4.90 บาท แล้วก็ 5 บาท อันนี้ก็ให้ trading short เมื่อราคา rebound ขึ้นมา ส่วนเซ็ต50นะคะ ยังสามารถฟอร์มตัว เพื่อที่จะลุ้นให้เป็น Triple Bottom ได้อีกวันหนึ่งนะคะถ้าหากว่าไม่หลุด 920 ก็สามารถที่จะพลิกกลับเป็นขาขึ้นได้ โดยมีเป้าหมายในระยะสั้น มีเป้าหมายได้ถึง 980 จุดนะคะ แล้ว MACD RSI ก็ส่งสัญญาณพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นแรงได้ แต่ว่าในวันนี้นะคะ ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ได้รับแรงกดดันจากตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวลดลงมา อันนี้ก็ลองยังต้องลุ้นให้เซ็ต50ไม่หลุดบริเวณแนวรับนะคะ 920 อยู่นะคะ แนวรับก็มี 923 920 แล้วก็แนวต้าน 940 951 จุดนะคะ ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ